สวัสดีค่ะ อืม วันนี้จะมา ทาอะไรดี บ่ายๆแบบนี้วิธีที่จะทำให้หายง่วงนอนก็คือการหยิบกระจกขึ้นมาส่อง สวยหรือยัง พร้อมไหม ถึงแม้จะไม่มีใครมาดูก็ตาม เรามาเริ่มกันที่ ปากดีกว่า พอดีว่าเพิ่งแปรงฟันเสร็จ มองกระจกแล้วปาก แห้งหายไปเลย ก็ อันนี้ เป็น sulwhasoo lumitouch lipcare อืม คุณสมบัติของมันก็คือมันทำให้ปากที่มัน แห้งๆลอกๆเนี่ย หายได้ เวลา ใช้ก่อนทาลิปสติก มันจะทำให้ลิปสติกเนี่ย หนึบติดอยู่กับมัน โดยที่ไม่เปลี่ยนสีลิปสติกด้วย เห็นมันแบบสีแบบชาๆ เหมือนชามะนาวแบบนี้นะ แต่มันไม่ได้ทำให้ปากเราเป็นสีดำเลย เห็นไหม ปากเราจะเหมือนมีอะไรเคลือบไว้ ขั้นตอนต่อไป เลือกใช้แม็กเนื้อครีมชีน Sunny Soul ดูซะก่อนสวยแค่ไหน ห่อ หรือถ้ามันแพงไปหรือใครไม่มี ก็ Revlon สี สตรอเบอรี่ชอร์ตเค้ก รู้สึก ไม่รู้อันไหนหาซื้อได้ง่ายกว่ากันนะ ลองไปหาดูกัน เอ่อ เวลาเปิดแท่งมาจะเห็นว่ามัน เหมือนคนละสีกันนะ แต่ว่า เวลาถ้าเราจะดูว่าลิปสติกเนี้ยมันเป็นสีอะไรเนี่ย เราใช้วิธีทำแบบนี้ แล้วก็ ขยี้สี ปึ้ง มันก็จะเห็นเป็นสีว่ามันคือสีชมพู เบสมันเป็นสีชมพูนี่เองอ๋อ ลงนะคะ ใครที่มีปัญหาปาดลิปสติกไม่เคยสำเร็จ เกิดกลางเป็นก้อนอยู่ที่ริมฝีปาก ลองเอาอันเนี้ยทาก่อนนะ แล้วเอ้ปัญหานั้นจะ หายไป การขยี้แบบนี้เราก็มาทา จะได้เนื้อสีที่แท้จริงของลิปสติก เขาเรียกว่าทำให้สีมัน แตก ขยี้สี เผอิญไม่มีพู่กันเขียน ปาก เลยใช้นิ้ว มันก็โอเคนะ อืม เห็นไหม แค่ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ มันทำให้ปากแบบ เจอ ไม่ได้เอามากินนะ chupa chups ปิ้ง สีเป็นออก ชมพูเหมือนกัน กลิ่นราสเบอร์รี่ ไม่ใช่แค่กลิ่นอะ รส รสก็ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่มาก ตัวนี้มันเป็นเนื้อซิลิโคน รับรองว่าปากเธอจะเจอ ทาแล้วจะตึงๆ ก่อนเก็บก็ปาดสีทิ้งนิดนึง สีในตัวนี้มันจะได้ไม่เพี้ยน หอมหวานเวลาใครมาจุ๊บมันก็จะแบบได้ถึงรสของขนม มันเป็น Kiss Me นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ Kiss Me ก็แปลว่าจุ๊บฉัน โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับ ปากอิ่มๆ แบบแองเจลิน่าโจลี่ไปหาซื้อหาใช้แล้วก็มาลองกันดูนะสำหรับคนที่ปากแห้งปากลอก ปากเบิร์นปากเยิน ใช้ได้ทุกโอกาส แล้วยังไงคราวหน้าจะมา แนะนำอะไร ก็ว่ากันอีกที ตอนนี้ขอเวลาไปจุ๊บๆกันนะ บ๊ายบาย